สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน มื้อนี้แม่ปีนาพามาเบิ่งดอกของเชอรี่ค่ะ <laughs> โอ้ยลมแห้งแห้งค่ะมื้อนี้ค่ะ นี่แหละค่ะคือดอกของเชอรี่ กำลังออกดอกบานสะพรั่งสวยงามค่ะ เป็นต้นเชอรี่ที่อยู่ข้างทางค่ะ เป็นของอำเภอ ซึ่งแต่ละปีเฮาก็มาสามารถเก็บกินฟรีได้ค่ะ เขาเจ้าบ่ได้ว่าบ่ได้หวงเลย แต่ว่าก่อนสิกินก็นำไปล้างให้ดีๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกของเชอรี่กับประมาณนี้ล่ะค่ะ สวยงามค่ะ แต่ว่าปีนี้ดอกบ่ดกซ้ำปีที่แล้ว ปีที่แล้วดกดกค่ะ ปีนี้ดอกยังเป็นสีห่างๆอยู่ค่ะ คันดกคือปีที่แล้วนะโอ้ยงามหลายค่ะ ปีนี้อาจสิบ่ดกปานใดค่ะหมากเชอรี่นี่ แต่ก็พอได้เก็บกินแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เชอรี่ฟรีข้างทางค่ะ เก็บกินได้ นี่ค่ะผึ้งน้อย คุณนะคะปีหน้ามาหน่อยลูกสาวค่ะอีหลามาไหมลูกมามามา อันนี้อาโมอันนี้อาโม มาไหมลูกมาขึ้นมาไหมลูกขึ้นมาขึ้นมา ไปลูกไป กลับบ้านกลับบ้านนั่นแม่เอิญแล้วค่ะกำลังขึ้นมาค่ะมาลูกมาอีหลามาลูกมา นี่ละค่ะเป็นเชอรี่อยู่ข้างทางค่ะโอ้ยหมาใหญ่กำลังมาแล้วค่ะ จำนีเด้อค่ะพี่น้องจำนีเด้อค่ะ ไปละค่ะ